สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่นะคะสามคนป้าคำใสว่า
เพราะว่าเขาบอกว่าสามคน คือ เงินทองทรัพย์สิน ก็สามคนก็ยายสมควรแหละยกไม้ยกมือ
ไม่ได้ อ่าเจ้าเจ้ากับหลานสาว
เออ โอ้โห อันนี้จะฟ้อนได้ไหมนาเดียเนี่ยแขนเดียวไม่เอาพี่การไม่เอาจะเอายายสมควร
ไป กาฟวนนะ
เออยกเท้าก็ได้
เป็นเพลก็นั่นน่ะล้มบ่
ล้มมือมือมือซื่นล้ม
เออลม
เอาเดี่ยวเลยป้าเอาเดี่ยวเลยป้าเอาเดี่ยวเลยเดี่ยวเลยป้า
มือซื่น เอายายสมควรนั่นแหละ
ไม่เดียวเดียวไม่ได้เขาสั่งอย่างนั้น
ลองดูสิยายสมควรฟ้อน
ความจริงเจ้าของนาแตนั่นแหละเป็นคนลำน่ะ
ไม่ได้ยืนก็ได้ยืนก็ได้
เออไปยืนเอาสิคือ
ยืนเออ ยืนเอาก็ได้เพราะว่าจะเป็นเอาเป็น
เออยืนได้ยืนได้นาแตน่ะ
อันนั้นอันอันโทรหาอันตายมาเป็นฟอนเป็นครูที่ล่ะ
โทรได้ไหมเออ
เออ
เอา
เออ
คือว่า
เดี๋ยวตายเอามาอยู่
เงิน เงินทองทรัพย์สินสามคน
ตายย่าซีเอาสามคน
เออได้
กับเจ้าเออตาตายย่าซีเดี๋ยวโทรมา
ลุงมาแต่โทรให้แน่
มาค่ะ
เอาโทรให้นะเต๋อ
มาค่ะ เอฟ ซี นะคะ
โทรให้หน่อยนะ จะเปิดแล้วก็จะให้พรหลาน
มาเข้ามารับชมนะคะมา
เอ
เพราะว่าเขาด่า
เยี่ยมเยียน
อ
ซะเหลือเกิน เออเดี๋ยวป้าคำสายจะจัดให้
บ้านนาแตนะคะ
ด่าก็ปล่อยไปเถอะ
โอ้ยไม่ปล่อยละแต่เราก็ด่าบอกว่า
เออปล่อยไป
กัมมุนาวัสกิโลโก
เออ
ก็สบายเนาะ
สวัสดีนะคะ ทั้งห้าท่านนะคะ มาค่ะมามา
ก็โอ้โหสวยนานะแต่นี่สวยมากเลยยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะท่านนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใส่ฝุ่น
นี่แหละนะ
พอใส่ฝุ่น
เพราะว่า แม่ได้ไปน้ำแข็ง
ร่องพื้นบ่ตา
ไอ้ฝุ่นขี้โง่เออ
แม่ได้ไปน้ำ
ใส่ฝุ่นขี้โง่บ่
ก็คนมีบุญเนาะ
โอ้ไม่น่าละเนาะคำเลี้ยงโง่เนาะซื้อ
อืม
อืม
ซื้อฝุ่นขี้โง่
ใส่ฝุ่นขี้โง่
วัวกี่ตัวล่ะพี่ตาชาญ
เอา อันนี้เป็นเพออีน้อยไปเป็นเพอ
อ๋อ ล้มล้ม
ล้มบอกแขนหักบอก
นั่นแหละถ้านั้นก็จะให้ลำ
ลื่น
มาใต้
ให้คนพิการไม่ให้ลำ
ใต้ใต้ เป็นไง
สุญญาสิเอามาแน่เอามาลำน้ำปลาใสวะเนี่ย
อัน อัน ภาษาจะมาลำแล้วคนมีครบแล้ว คุณไว้เลย
ไม่ได้
เจ้ามาลำนั่นอยู่บ่
ไม่ได้สามคน
ที่หน้าไอ้แล้ว
อย่าชี้ด้วย
เออยาชี้นำเราฝันเราฝันไปเลยเราฟัง ฝันมันจะมาลำเราตู้ลำโพงมานะ
นี่นะคะนาแตกำลังโทร ให้ย่าชีมาลำด้วยนะคะ
มาแล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้วทูก
โอเคโอเคเออเอามาเด้อ
ลำสามคนนะคะ กับป้าคำใสนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ดูลำกันนะคะที่นาตาซานนะคะ
วัน โยห้อง ยาชีครับ
ภูมิภูมิเจ้าที่เจ้าทางบอกแล้วนะคะทรัพย์สินเงินทองครบค่ะ
อืม
ตู้เพลงก็ครบอยากได้ดังๆก็เอามา
เออ
บุญญาภาสวัสดีค่ะแม่ดานะคะสวัสดี
แล้วนะคะ จะได้เปิดให้มันดัง
เออ
นะคะแม่ดาพา
เลยค่ะ
เออ
มาเยี่ยมนาตาซานนะคะมาอยู่ที่เถียงนา
โอ้เสียดายได้เอาตู้อันวาง
ออกพรรษาออกพรรษายังละจัดอัน
น้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรำนะคะ
คอย
เวลามาเบิกทรัพย์เฮ้อเราอะนะ
ว่าเราไม่ได้เปลือแล้วเอามือมือ โอ้ย
ยังหาโต๊ะมาไว้ใหม่อีกเนาะ
มันไม่ได้ เอาตัว
เนาะ
อืมวันวัน
เดี๋ยวจะให้พรนะแต่เลิศเลยวันนี้
วันศีลนี่ละ
ให้พร
วันศีลนี่ละ
นี่นะคะก็จะมี
ก็วันนี้เป็นวัน
โอ
พญานาคนะคะ
วันพุธ
้ย
ที่จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็เป็นวันเงิน
เดี๋ยว
วันพุธกับพฤหัสเด้อ
เดี๋ยวภาษาภาษาเอาคลิปหนึ่งภาษาเอาแต่แต่เอามาเอาคลิปภาษาฝันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเขายังละมาอัน
เนาะยังละมาก่อนอย่าเพิ่ง
ซุ่มนั้นแห่ง
ถ้าเอาผมเดียวบ่
เอา เออเดี๋ยวครบคณะก่อน
เห็นได้ยินเล่นยาสิเออเออเออ
รีบรีบมาแล้วบ่ย่าซีนะ
ว่ามันสิบินมาเหรอ
จะบินเลยนะ
เจ้าเฮ็ดอันนั้นแน่พอพอเฮ็ดอันนั้นรักเดียวนะรักเดียวแล้วก็ตี
หืม ไปไปบ้า ไปไปบ้านะปะ
นั่นน่ะ
ไปบ้าสาวซอยนะปะดึงดึงเลย
มีอันพูดลงนี้แล้วเอาไม้มาตีเป็นแนวว่างนะ
ว่างไปเลย
เออ
ว่างมันแนวว่างโต๊ะเดี๋ยวมันน้ำเสียแล้ว
เออจะเอ็ดเนาะ
เอาว่างเฮาจุดธูปจุดเทียนแล้วเนาะ
หาแนวมา เออ
ว่างบายหมองเฮาละบาย
อันนี้นะไม่ใช่ว่าอะไรนะเขาส่งมาได้แม่เขาส่งมาได้พญานาคห้าเสียนเนี่ย
อืม
มาส่งให้ปกปักรักษา
นี่นะคะพญานาคก็อยากจะขึ้นมาประทับอยู่ตรงนี้นะคะ
เนาะ ป้าคำใสเห็นครั้งแรกเลยนะคะ
นี่
นี่ ได้ยินแต่เขาพูดแต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยพ่อฟื้นจะไปธุระก็เลยบอกว่าพ่อฟื้นค่อยฝันอย่างนี้นะ
นี่นะคะขอพรได้นะคะเอฟ
พ่อฟื้นเลยบอกว่าไปเลย
ซี นะคะ เอฟ ซีทั้งเจ็ดท่านนะคะ
เดี๋ยวค่อยจะไปทีหลัง
ขอพรกับพญานาคอยู่ที่หน้านะแต่ได้นะคะ นี่นะคะ ขึ้นใหม่นะคะ
อ่า สวยมากเลยเนาะ
มาเข้าฝันป้าคำใส หรือว่าเข้าฝันใครเนาะแรกๆนะคะ
แรกๆไม่รู้เด้อป้าคำใสฝันเมื่อคืนนี้เด้อถึงมา
ค่ะ อันนี้ป้าคำใสฝันเมื่อคืนนี้ก็เลยมาตาม
แต่ป้าคำใสนะฝันอยู่ที่ไหนไปเลย
มาตามความฝันนะคะ มาตามความฝันนะคะ
ก็เลยไม่ไม่เคยนะคะ ที่ว่าถ้าเงินไม่มีแล้วก็ต้องมีทางมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยขัดศรัทธา ฝันที่ไหนไปเลย
นะคะ
ไม่เคยปิดบังค่ะ
ยายสมควรก็นั่งดู นั่งอยู่ที่ตากแค่นะคะ
นี่เขาก็บอกว่าทางนี้มันจะเป็นสามทาง คือทางเงิน ทางทอง ทางทรัพย์สินพอดีเป๊ะเนาะเออนี่ทำไมเหมาะเจาะอย่างนี้
เหมาะเลยเนาะ
ทำไมวันนั้นไม่มาล่ะ
ไม่รู้ค่อยไม่รู้เขาไทยเขาเอาไปอวดอยู่ก็เลยบอกว่า
เอาแล้วนะแต่ อันอันเพ้อฝันว่าอันจังได้เอาพญานาคขึ้นมานี่นะ
ฮะ
เพ้อฝันคนแรกนะ
โอ้ยทำลงเพิ่นมาอันเพิ่นมาเก็บของหาง
อืม
เก็บของเก่าไปไปวัดพุ่นละ
เออ
อ๋อไปเก็บของเก่าอยู่วัด
เออ บ้านนี้เพิ่นมาอะไรแม่และเอิ้นมันเก็บอยู่หน้าแน่น่ะเราขี่ม้าเราขี่ม้าแล้วเราหนมูดแตะเราน่ะ
โอ
อ่า
เออ้ ทำลงน่ะ
เขาอยากส่งมาตั้งนานแล้ว
เออเรามาเราคุณบอกโอ้แห้งแค่นี้น่ะเราบอกว่าฟังบัดเนี่ย
อ๋อ
เออนั่นล่ะ
ก็คลิปนี้ก็จบ
ที่มาที่ไปนี่
เออที่มาที่ไปนะ
ลงแค่นี้นะ
ก็เลยเอา
มันไม่ได้เพื่อฝันไหน
อ๋อ
หมอหมอถ้ำหมอถ้ำเขามาแล้วเขามา
ของจริงนั่นนี่ เออ
มาแล้วมัน มันตองเขาน่ะ
เขาสื่อสารได้
เออก็เพิ่นก็อันนั้นอยู่แล้วนะมาคือเดียวกับเฮาในเนา
แม่นค่ะ ค่ะ
คันเฮาถือเรือมามันถือปุ๊บเฮาก็อันนั้นล่ะ
จนหนาวคนขี้ลุกจน
เออ
อ้าว
หนาว
เพิ่นมา
ก็คืออันอันถ้ำมันน่ะนะถ้ำมันน่ะเรานั่งอยู่แต่ไม่ค่อยแตงอีหยังเราหนาวเราอะ
อืม คันเจ้าหนาวนี่คันเจ้าหนาวนี่แสดงว่า แสดงว่านั้นอยู่เจ้าน่ะ
เออ
เออหนาว
คือหมอทำมาหมอนั้นก็
เราหนาวหนาว
โอ้หนาว
พองเออ
อ๋อหนาวหนาว
เออหนาวหนาว
คนหัวพอง
ไปหั่นน่ะ
เราหนาว
เราไปเซิร์นอยู่มองหั่นน่ะ
เราไปเสิร์ชมานะ
จนโทษเราได้โซบมา
หนาว
เหมยเราว่าเหมย
แม่นสื่อสารได้ค่ะสื่อสาร
แห้งแล้วนะ
เออ
ได้ค่ะ
ไปเบิ่งอยู่นี่
จิต จิตสัมผัสได้ค่ะ
อืมเรานะ
พอพอเข้ามาฮอดแล้วก็เหลียวเห็นก็คนโบแตะคือคือเพิ่นก็ว่าทักเฮาน่ะนะ
มาซอยแน่จนเราห้องว่ามาซอยแน่พุ่นเด้
อืม
เออคนหัวพอง
แต่ว่าแปลกจังเกิดเขามาจุดธูปนี่สองเทื่อเลย
มาซอยแน่เราอ่ะ
อาการละเมอยเลยบ่ท่าน หนาวแล้วเมอยเลยบ่
เออเราเมื่อยเอาน้ำเย็นๆมากินแน่เราอ่ะเออเมื่อย
อืม
แม่น
เหงื่อแตกออก
เราเรามาขายของอีหยัง
แล้วมาซื้อของเก่าได้เนาะ
ที่แรกเรามาซื้อของเก่าบัดนี้อันพอดีเซิร์นเรามาอันจำมันนี่ละให้
อื
อ๋อ
ม
อืมเราเราเป็นผู้ทวงอะนะ
แม่นแม่น
เราเป็นผู้ทวงล่ะเซิร์นเรามา
หนาว
เรามานั่งอยู่ฮ้อนๆได้มาคอยฮ้อนเราหนาวแล้วว่ะ
หนาวแล้วเนาะพญานาคขึ้นมาประทับร่างแล้วเนาะ
อืม
คือคืออยู่ห้องแอร์นี่ล่ะ
ขึ้นมาจากน้ำ อืม
เราว่ะ
เมื่อยใด
ขึ้นมาจากน้ำเด้
เมื่อยพร้อมเด้อ
บาดเรามาโอ้ยเอาน้ำมากินแน่เราว่ะซอยข่อยแน่เราว่ะ <laughs> อันอยากเข้าล่างถามหาล่างบ่มี
อืม
ค่ะ
แต่ตัวย้อนเป็นอยู่บ่ล่ะอันคือคืออันเพลงนี้จบแล้วย้อนอันเพลงผู้ไทย
โอ้ยยาที่ให้สำหรับไปเที่ยวเบิ่งนะ
เออ
เอาให้ยังติดค่อย
อันนี้นะอันนี้นะเปิดไว้ซื้อย้อนนะย้อนจักย้อนตัวใด
เออ จักหน่อยก็พากันมาแล้วเนาะช่องแม่ดูเพิ่น
ไม่ใช่หมูมาก
เออ จะนายก็มาดอกไหวอยู่ดอก
อืมไว้แต่เออของมานี่ประจำแล้วมาอยู่นี่ประจำได้แม่เอนะ
ค่อยปิด ค่ะ
มาปลูกบักเขียบมาปลูกหวายมาดำนามาประจำคู่มือ
มาตลอดอืม ผู้ไหวก็มาบ่
มาปลูกไว้ก็จนแล้ว
โอ
ยังปลูกบักเขียบอยู่หั่นมื้อนำมาปลูกบักเขียบว่าซั่นปลูกบักเขียบเอาคลิปเนาะอืม
้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ปลูกมื้อละถุงสองถุงจงไว้
กดซับสไครบ์ ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ